เจริญพรป้าใสหลวงพี่อยากทราบเรื่องราวเกี่ยวกับพระบรมพุทธเจ้า ว่ามีความเป็นมาอย่างไรครับ
โอ้อันนี้ก็เลคเชอร์ได้อีก2 ชั่วโมงค่ะ มันเอาพูดคร่าวๆนะคะ ว่าทวีปเนี่ยทวีป คือมนุษย์อ่ะคิดว่าโลกมีโลกใบเดียว โลกของเราเนี่ยเดี๋ยวนะมันจะไปเกี่ยวข้องกับดาราศาสตร์ด้วยอะไรด้วย เอาพูดยังไงดี คือว่าเอาง่ายๆว่ามันมีโลกมนุษย์แล้วก็มีทวีปที่ล้อมรอบอีก4ทวีปนะคะ ของเราอยู่ตรงกลางเรียกว่าจัมพุทวิภานะทั้ง4ทวีปนี้จะต้องมีพระพุทธเจ้าของตัวเอง นะพระพุทธเจ้าของตัวเองจะต้องส่งกำลังเข้ามาที่ทวีปกลางเนี้ย คือสุวรรณภูมิเนี่ยทวีปกลางเนี้ยนะคะโดยพระบรมพุทธเจ้าจะอยู่ที่องค์กลางนี้ค่ะอยู่ที่ทวีปตรงกลางนี้ ทุกองค์จะส่งบทสวดส่งกำลังมาที่ ไวโรจนะพระพุทธเจ้าองค์นี้ชื่อไวโรจนะนะคะ เมื่อกำลังส่งมาที่ท่านไวโรจนะ ท่านไวโรจนะจะส่งกำลังนี้ขึ้นไปอายตนะนิพพานค่ะ โอ้มันสิยากเด้อนะคะ มาเลคเชอร์กันใหม่เปิด
เอาย่อๆก่อนครับป้าเดี๋ยวเรามีโอกาสก็มาจัดรายการเฉพาะเรื่องประเด็นเลยนะครับ
ก็พูดได้แค่นี้ค่ะ พูดได้แค่เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราจึง พระบรมพุทธเจ้าจึงแทนพระพุทธเจ้าทั้งปวงค่ะและเป็นองค์ที่เป็นองค์เดียวที่จะต่อเชื่อมกับอายตนะนิพพานกับที่สุดแห่งธรรมค่ะ เอางี้ละกันง่ายๆนะคะ